สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้นะคะเราก็มาเจอกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กับคุณครูวลัยพรพ่วงพีอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหน่วยที่ 3 แล้วนะคะเด็กๆ นั่นก็คือความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจมีความเกี่ยวข้อง เรื่องใดบ้าง อันแรกเลยมีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาลนะคะ 2 เราก็จะเรียนเกี่ยวกับภาษีและหน่วยงานที่จะมาจัดเก็บภาษีนะคะ 3 ก็คือเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิ์ของผู้บริโภคและสิทธิ์ของผู้ใช้แรงงานในประเทศไทย เอาละค่ะในตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาลให้ได้นะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเรามาดูกันเลยค่ะว่า มีเรื่องอะไรบ้าง ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับผู้ผลิตและผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาลนะคะ ก็ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจก่อนนะคะคำว่าระบบเศรษฐกิจนั้นหมายถึงการรวมกลุ่มกันเพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตการบริโภคหรือการแลกเปลี่ยนนะคะซึ่งผู้ที่ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเราจะเรียกว่าหน่วยเศรษฐกิจ ซึ่ง หน่วยเศรษฐกิจของเราตอนนี้นะคะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน เรามาดูประเภทที่ 1 กันเลย นะคะประเภทที่ 1 ก็คือหน่วยครัวเรือนนะคะ หมายถึงบุคคลเดียวหรือกลุ่มบุคคลที่อาศัยอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ ได้แก่การตั้งครัวเรือนขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นทั้งเจ้าของปัจจัยการผลิตแล้วก็เป็นทั้งผู้บริโภคไปในตัวด้วยนะคะ เอาละค่ะ ส่วนหน่วยเศรษฐกิจประเภทที่2นะคะ คือหน่วยเศรษฐกิจได้แก่บริษัทห้างร้านที่เกี่ยวกับการค้าขายหรือการประกอบกิจการที่เป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการ รวมทั้งเป็นผู้ขายสินค้าและบริการด้วยนะคะ หน่วยธุรกิจอาจจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ได้ขึ้นอยู่กับการลงทุนนะคะ ซึ่งได้แก่ใครบ้างคะ อย่างเช่นชาวนานะคะ อาจจะรวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็ขายข้าวนั่นเอง ร้านขายของชำผู้ผลิตรถยนต์หรือสถาบันการเงินหรือธนาคารนั่นเอง เป้าหมายที่สำคัญของหน่วยธุรกิจนักเรียนดูเลยค่ะ เป้าหมายของหน่วยนี้นะคะ นั่นก็คือแสวงหากำไรสูงสุดจากการดำเนินงานนั่นเองนะคะเอาตัวหน่วยต่อไปกันเลยค่ะ หน่วยที่ตรงนี้นะคะก็คือหน่วยของรัฐบาลหมายถึงองค์กรของรัฐที่ทำหน้าที่ในการจัดหาสินค้าและบริการให้กับหน่วยครัวเรือนหรือหน่วยธุรกิจโดยไม่หวังผลกำไรนะคะนั่นก็คือเป็นการให้บริการของรัฐนั่นเองอย่างเช่นอะไรบ้างคะนี่แหละค่ะโรงเรียนของเราการจัดการศึกษาเราก็ได้รับการ ดูแลสนับสนุนจากรัฐบาลนั่นก็คือการเรียนใช่ไหมคะการศึกษาและเรียนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลของรัฐก็คือสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลการสร้างถนน ระบบการขนส่งการจัดหาไฟฟ้าน้ำประปาโทรศัพท์เหล่านี้เป็นการบริการของหน่วยรัฐบาลนะคะและรายได้ของรัฐบาลคืออะไรเอ่ยนักเรียนใครเดาถูกนี่เลยค่ะรายได้ของรัฐบาลก็คือการจัดเก็บภาษีนั่นเองเพื่อนำไปใช้จ่ายในการบริหารและการพัฒนาประเทศนะคะ นอกจากนี้นะคะรัฐบาลก็ยังมีหน้าที่นะคะในการบริหารเศรษฐกิจด้วยนะคะส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจในด้านต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ มาดูกันเลยยังไง การหารายได้รายจ่ายการออมการลงทุนซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคและรัฐบาลนะคะหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจและหน่วยรัฐบาลต่างมีความสัมพันธ์กันนะคะโดยยังไงบ้างมาดูค่ะ นะคะหน่วยครัวเรือนจะเป็นผู้หารายได้นะครัวเรือนนะหน่วยที่เล็กที่สุดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ จากการนำปัจจัยการผลิตไปขายกับหน่วยธุรกิจยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เราหน่วยครัวเรือน ผลิตอ้อยมีไร่อ้อยใช่ไหมคะเราก็เอาอ้อยที่ได้จากการปลูกเนี่ยไปขายให้กับโรงงานผลิตน้ำตาลโรงงานผลิตน้ำตาลขอโทษลูกก็คือหน่วยธุรกิจนะคะโรงงานผลิตน้ำตาลเป็นหน่วยธุรกิจจากนั้นหน่วยครัวเรือนก็จะนำรายได้ไปจ่ายเพื่อซื้อสินค้า จากหน่วยธุรกิจก็คือต่อให้เราขายอ้อยแต่เราต้องการใช้น้ำตาลเราก็ไปซื้อน้ำตาลทรายมาจากหน่วยธุรกิจเพื่อมาบริโภคประกอบอาหารหรือทำขนมถูกไหมคะ เงินที่เหลือจากการใช้จ่ายในครัวเรือนก็จะไปไหนคะไปออมไว้กับธนาคารงงไหมเอ่ยงงไหมไม่งงนะคะเรียงไปเรื่อยๆนะลูกนะ บ้าน ไปซื้อของที่ร้านเงินเหลือจากการซื้อบ้านไปขายของที่ร้านพอขายเสร็จเราก็ไปซื้ออย่างอื่นจากร้านมาเหมือนกันนะเงินที่เหลือจากการซื้อขายเราก็เอาไปฝากธนาคารแค่นี้เองนะคะ ต่อไปค่ะ หน่วยธุรกิจต้องมีการลงทุนเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตมาเป็นทุนในการผลิตจำได้ไหมคะ ปัจจัยในการผลิตได้แก่อะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ย มี4อย่างไงที่เราคุยกันไปก่อนหน้านั้นนั่นก็คือมีทุนมีผู้ประกอบการมีค่าแรงงานใช่ไหมคะ แล้วก็มีที่ดิน4อย่างนี้นะคะ หน่วยธุรกิจจะต้องลงทุนมานะคะ แล้วมาผลิตสินค้าและบริการนี่ค่ะ โดยหน่วยธุรกิจอาจจะต้อง ไปกู้ยืมเพราะหน่วยธุรกิจจะใหญ่กว่าครัวเรือนมีการรวมทุนรวมหุ้นการก่อนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นเงินในการลงทุนเนี่ยก็มากโขอยู่ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีการอะไรคะ ไปกู้ยืมจากธนาคารเห็นไหมเกี่ยวข้องกับธนาคารแล้วนะคะ เพื่อมาลงทุน แล้วนำ การลงทุนก็คือการนำเงินออมที่เรามีอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ไปกู้มานะคะ แล้วเอามาผลิตเอามาลงทุนมาผลิตเป็นสินค้า ขายสินค้ายังไงก็ได้ให้ได้อะไรคะ ให้ได้กำไรนี่คือผลตอบแทนหรือเป้าหมายของหน่วยธุรกิจนั่นเองนะคะ นี่คือลักษณะของการผลิตสินค้าของหน่วยธุรกิจนะคะ ที่ต้องมีการลงทุนนะคะ แล้วก็ใช้งบ ในการลงทุนค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจะใช้แต่เงินออมของเจ้าของธุรกิจอย่างเดียวก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าการลงทุนที่เคยพูดไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นการป้องกันความเสี่ยงของเขานั้นก็คือต้องพึ่งระบบของธนาคารนั่นก็คือการไปกู้ยืมเพื่อนำเงินมาลงทุนในหน่วยธุรกิจของเจ้าของธุรกิจนั่นเองนะคะ อีกหน่วยหนึ่งของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนั่นก็คือหน่วยรัฐบาลนะคะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้บริโภคนักเรียนดูนะคะรัฐบาลนะคะ เป็นทั้งหน้าที่ทั้งผู้บริโภคผู้ผลิตสินค้าเจ้าของปัจจัยการผลิตทั้งหมดทั้งนี้นะคะเพราะอะไรคะเพราะหน่วยรัฐบาลทำหน้าที่ ผลิตสินค้าและบริการที่หน่วยธุรกิจเขาไม่สามารถทำได้เองอะไรบ้างคะอย่างเช่นการผลิตไฟฟ้าน้ำประปาทั้งนี้นะคะรัฐบาลเนี่ยเขามีรายได้มาจากอะไรนักเรียนทราบไหมคะมาจากการจัดเก็บภาษีจากอะไรหน่วยครัวเรือนและธุรกิจนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่รัฐบาลมีความสัมพันธ์ทั้ง หน่วยครัวเรือนและก็หน่วยธุรกิจค่ะ นี่คือลักษณะของการ ผลิตไฟฟ้าของหน่วยรัฐบาลนั่นเองนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะเอาละค่ะนักเรียนคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเราก็มารู้ความหมายเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจแล้วก็ความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจที่มีในประเทศไทยเราแล้วนะคะสรุปก็คือระบบเศรษฐกิจในประเทศไทยของเราเป็นแบบผสมนะคะก็คือเป็นแบบทุนนิยมและสังคมนิยมนั่นก็คือมีความร่วมมือกันทั้งทางด้านเอกชนและรัฐบาลนั่นเองนะคะ เพราะเราอยู่ในสัง คมประชาธิปไตยนะคะเอาละค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวพอนักเรียนดู YouTube นี้เสร็จแล้วนะคะก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมตามที่คุณครูมอบหมายในใบกิจกรรมเลยนะคะแล้วสัปดาห์หน้าเจอกันสัปดาห์หน้าเจอกันนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ